เตรียมตัว มาเลยค่ะ เอาให้เข้านะ โอเคยายเลี่ยนนำไปหนึ่งแล้วจ้ายายแปรตามมานะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆโอเค อันที่สองมาอีกแล้วโอ้โหงุ้มไปแม่งุ้มไปงุ้มไปงุ้มแก้วไว้โอเคมาต่อต่อต่อ ยายแปรยังไม่ได้เลยนะยายแปรรีบมานะจ๊ะ เลี่ยนเอ๋ยตามไปแล้ว ว่ายังไงแปรจ๋า
โอ้ยเขาแล้วก็ยังเต้นออกอยู่เนาะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเอาให้เข้า
สิบปีเขาได้สองแล้วเด้อ ว้า
โอเค ได้ไปอีกแก้วที่สามป๊าดสมกับไปฝึกวิทยุมา
เอา เต้นออก
ขึ้น เอฟ เอ็ม สามสิบห้าจุดเก้า เมกะเฮิรตซ์โอ้
โอ้โหโห
ได้ไปอีกหนึ่งยายแปลว่ายังไงจะตามได้หรือเปล่ายายแปรต้องรีบแล้วนะคะยายแปรต้องรีบแล้วนะใจเย็นๆใจเย็นๆ
ตาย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 
แปรจ๋าว่ายังไงตามเลี่ยนให้ทันโอเคยายแปรมาหนึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดีจ้ะตามมาตามมาอะไรก็เกิดขึ้นได้ยังพอมีเวลายายแปรได้อีกหนึ่งตามมาเลยจ้ะตามมายังได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เอาเป๊ะๆเอาเป๊ะๆมาจ้ะมาจ้ะมาเลยจ้า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะจ๊ะแปรจ๋า ตอนนี้ยายเลี่ยนนำไปเป็นสี่ยายแปรเป็นสองแก้วนะ มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ โอเค มามามา มา ตีเสมอได้หรือเปล่าแปรจ๋าตีเสมอได้หรือเปล่าเลี่ยนเอ้ย เลี่ยนเอ้ยนานแล้วนะเลี่ยนเอ้ย <laughs> แปรจ๋าจะตีเสมอได้หรือเปล่าหรือว่าเลี่ยนเอ๋ยจะนำไปโอ้โหเข้าแล้วยังเด้งออกอะไรก็เกิดขึ้นได้ยายแปรตีเสมอได้โอ้โหเก่งมากค่ะมา สูสีสูสีอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ มาจ้ะมาจ้ะ ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น โอเคยายเลี่ยนนำไปอีกหนึ่งดีจ้ะดี มา โอ้เข้าไปอีกแล้วโอ้โหอะไรจะง่ายขนาดนั้นจ้ะยายเลี่ยนโอ้ ปัดโทปัดโทสมกับไปฝึกวิทยุมา
ของข่อยนี่บ่ได้แม่นทุกดอกออกทุกมุม
โอเค ยายแปรก็ได้เหมือนกันยายแปรตามมานะเออมันอีกแก้วบ่ออกมันพี่น้อง <laughs> เร็ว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 ใครเสร็จก่อนชนะ
โอ้ ย เขาไปแล้ว
เขาจะว่ายายแปรแล้วมาฝึกติวิทยุแล้วแล้วฝึกอยู่วิทยุแล้วทานเบิดพี่น้องไม่ยายแปรไปซื้อทานไม่เล่าเด้
ทานเริ่มหมดแล้ว
เอาดีๆใจเย็นๆยายแปรโอ้ว่าบ่ได้ตัวนี่ว่าบ่ได้เด้อเรียนเอ้ย แปรเก่งแล้วเด้อมานี่มามาเลยจ้ะยายแปรได้อีกหนึ่ง ตอนนี้น่าจะสูสีหรือเปล่า กรรมการก็ไม่แน่ใจแต่เอาเข้าก่อนให้ได้ยายเลี่ยนนำไปอีกหนึ่ง เก่งมากเก่งมากโอ้สูสีเร็วเร็วเราต้องการผู้ชนะเราไม่โอเคเข้าไปอีกหนึ่งอืออย่างน้ำอย่างน้ำแก้วนี่ละ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ว้ายตอนนี้ยายเลี่ยนนำไปอีกหนึ่ง
อย่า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 
ชนะเลยชนะเลยแบ่งไม่แบ่งแบ่งไม่แบ่ง
ไม่แบ่งไม่แบ่งไม่แบ่ง
ใจเย็นใจเย็นเอาให้เข้าใจเย็นยายแปรตีเสมอได้แล้วยายเลี่ยนว่าไงยายเลี่ยนนำไปอีกหนึ่งยายแปรตีเสมอได้เหลือผู้ละสองแก้วอะไรก็เกิดขึ้นได้เข้าหรือเปล่าเข้าไม่เข้าใครเข้าก่อนใครเข้าก่อนยายเลี่ยนเข้าไปก่อนเสมอกันแก้วสุดท้ายแก้วสุดท้ายใครจะได้งุบให้พร้อมงุบให้พร้อมแก้วสุดท้ายงุบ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  ยายเลี่ยนชนะค่ะ โอเค งั้นเราไปลุ้นรางวัลกันเลยจ้า มา
สุดยอด
มายายเลี่ยนครั้งที่หนึ่ง
โอ้ย
แบ่งไม่แบ่งคะแบ่งไม่แบ่ง
ไม่ไม่แบ่งค่ะไม่แบ่ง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 บ่แบ่ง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 
แบ่ง
ห้าสิบ
มาลองดูลองดู
ห้าสิบ
ลองดู
ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อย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 
เจ้าอยากได้หาสิบเพื่อหา
ห้าร้อยห้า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 ร้อยห้าร้อย ว้าย
ห้าสิบบาทไม่เป็นไรมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
เออไม่เป็นไรค่ะลองท้องก่อนเนาะ
มาห้าร้อยแต้ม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 เข้าที่ฟอนรับห้าร้อยเออ
เจ้าแดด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  ห้าร้อยบาท ว้า ยายแปร ไม่เป็นไรค่ะยายเลี่ยนสองร้อยยังอยู่จ้า สองร้อยยังอยู่จ้ามา
สองร้อยสองร้อยมาสองร้อยต้องมา
สองร้อยต้องมาสองร้อยต้องมา
สองร้อยต้องมาสองร้อยต้องมาสองร้อยต้องมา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 สองร้อย มามามาสองร้อย
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
สองร้อย
เชี่ยซอยอยู่ดอกอ่ะสองร้อยเนี่ยค่ะสองร้อยเนี่ย
ได้ สอง
ยี่สิบบาทได้เรียนบ่เอาให้แล้วสองร้อยเนี่ยแล้วอุตส่าห์ชนะบ่ได้จัก
ไม่ได้จะบ่ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท